ส่วน Night Section นะครับคืนนี้ทองคำจะไปทิศทางไหนนะครับเราจะมาตรวจสอบกับคุณพรรณงาม อารยวุฒิครับผอ.ฝ่ายวิจัยของ Classic Gold Futures ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณนัท
ครับคุณพรรณงามครับดูแล้ววันนี้ทองคำทิศทางค่ำคืนนี้จะเป็นยังไงครับ
ก็ตอนนี้ 1,600 ยืนไม่ได้นะคะ ก็มีแนวโน้มอ่อนตัวลงมา
ครับ
การอ่อนตัวลงมามีแนวรับที่บริเวณ 1,590 แล้วก็ 1,580 นะคะ
ครับ
ประเด็นที่ยังเป็นปัจจัยบวกก็คือค่าเงินบาทที่เริ่มจะอ่อนค่าลงมานะคะ ก็จะทำให้ราคาทองในประเทศเนี่ย ไม่ได้ลดลงมากนักนะคะแต่ว่าประเด็นลบเนี่ยก็มาจากทางด้านยูโรโซนนะคะ
ครับ
ก็คือค่าเงินยูโรที่กลับมาอ่อนค่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากการประกาศตัวเลขดัชนี PMI ภาคการผลิตของยูโรโซนนะคะ ที่หดตัวลงติดต่อกันเป็นเดือนที่ 20 แล้วนะคะ
ครับ
ก็ PMI ร่วงลงมาที่ระดับ 46.8 นะคะ ในเดือนมีนา ซึ่งต่ำลงจาก 47.9 ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็อัตราการว่างงานของยูโรโซนก็ยังอยู่ที่ระดับ
ครับ
12% นะคะ ซึ่งค่อนข้างสูงมากนะคะ แล้วประเด็นที่เป็นปัจจัยบวกของเมื่อคืนนี้นะคะ อย่างเช่นราคาน้ำมันที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา
ครับ
ตอนนี้ก็อ่อนตัวลงมาแล้วนะคะ ราคาน้ำมันดิบทั้งเบรนท์แล้วก็ไนสเมกนะคะ ก็เริ่มอ่อนตัวลงมา ค่าเงิน US ดอลลาร์ที่อ่อนตัวลงเมื่อคืนนี้นะคะ ก็กลับมาแข็งค่าขึ้น
ครับ
อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ยังกดดันราคาทองคำอยู่นะคะ
ถ้าดูคืนนี้แปลว่าทองคำน่าจะมีการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบค่อนข้างแคบๆไหมครับ
ถ้าหลุด 1,600 แล้วเนี่ยมีแนวโน้มที่จะอ่อนตัวลงมาได้ถึง 1,590 นะคะ
ครับ
เป็นแนวรับแรกค่ะ แล้วก็ถ้า
ครับ
1,590 รับไม่อยู่ก็อาจจะอ่อนตัวลงมาได้ถึง 1,580 นะคะ
ครับแล้วกรอบบนล่ะครับ
ตอนนี้ กรอบบน 1,603 นะคะ ที่เป็นแนวต้านในช่วงระหว่างวันวันนี้นะคะ ที่ยังไม่สามารถผ่านได้ ถ้าผ่านไปได้ 1,603 ก็จะตับไปต่อที่ 1,613 นะคะ แล้วก็ 1,616 ค่ะ
ครับแปลว่าคืนนี้น่าจะมีการเคลื่อนไหวในกรอบถ้ามองยาวๆไปนะครับมองระยะสักสัปดาห์จะมีผลการประชุมของ ECB รวมถึง BOJ ออกมาตรงนี้เองคลาสสิกโกประเมินยังไงครับ
ในประเด็นของทางด้าน ธนาคารกลางยุโรปนะคะ ก็คาดว่าจะยังผ่อนคลายนโยบายการเงินต่อไปนะคะ
ครับ
โดย ตัวเลขของทางด้านยูโรโซนที่ออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยังไม่ดีนะคะ ยังย่ำแย่อยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นทางด้านยูโรโซนก็คงจะต้องผ่อนคลายนโยบายการเงินต่อไปนะคะ ส่วนการประชุมธนาคารกลางของอังกฤษนะคะ อันนี้อัตราดอกเบี้ยก็อยู่ในระดับที่ต่ำที่สุดแล้วนะคะ แต่ว่า
ครับ
มีประเด็นในเรื่องของการที่เขาจะเพิ่มกฎระเบียบนะคะ ที่จะควบคุมสถาบันการเงินของเขาให้มีความมั่นคงแล้วก็แข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ ก็จะอาจจะมีในเรื่องของการเพิ่มทุนนะคะ ให้ระบบสถาบันการเงินเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากขึ้น
ครับ
ส่วนทางด้านธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังคงผ่อนคลายนโยบายการเงินนะคะแล้วก็ซื้อสินทรัพย์เพิ่มขึ้นนะคะโดยมีทางเลือกมากขึ้นเมื่อก่อนก็ซื้อแต่พันธบัตรรัฐบาลนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็จะลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่นกองทุน
ครับ
ETF ได้ด้วยนะคะ
ครับ
ลักษณะของนโยบายการเงินของธนาคารกลางต่างๆก็ยังเป็นการผ่อนคลายนโยบายการเงินอยู่ค่ะ
ถ้ามองอย่างนี้แปลว่าจะมีผลต่อทองคำให้ปรับเพิ่มขึ้นอีกไหมครับ
ก็ยังสนับสนุนราคาทองคำอยู่นะคะเพราะฉะนั้นการอ่อนตัวลงมานะคะถ้าหากว่ายังไม่หลุดแนวรับบริเวณ
ครับ
1,575 นะคะซึ่งเป็น
ครับ
โลที่ทำไว้เนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะเปิดลองได้นะคะ
ครับผม
แล้วก็สามารถที่จะติดกลับได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
เอาละครับขอบคุณนะครับขอบคุณคุณพรรณงามนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ